สวัสดีครับผมโอ้โหนี่ก็แนะนำวันละรุ่นนะฮะก็2รุ่นครับวันนี้ <laughs> เมื่อวานก็หลายรุ่นนะครับเข้ามาใหม่ก็แนะนำไปก่อนว่าทำรีวิวใช้งานแบบไหนราคาเท่าไหร่เนาะนี่เปิดตัวเลยครับผมราคาเท่าไหร่2,190 บาทพร้อม เล่นแล้วก็พร้อมส่งฟรีนะฮะแล้วรับ3โปรไปเลยนะครับโอ้โหพูดทำเพลงนะฮะเป็นทอมสันนะครับแหมรุ่นทอมสันโอเคก็มีคู่มือให้ประกอบนะฮะไม่ยากแต่ถ้าเราถอดไปมันจะถอดนี้เนาะบรรท้ายก็เล็กๆนะครับอันนี้ก็จานโอ้โหกระสุนใหญ่นะฮะนะครับผมมีแบตให้ด้วยก้อนเล็กแต่เป็น2เซลล์นะครับมีสายชาร์จให้พร้อมแว่นตาต้องมีด้วยฮะแว่นตา ครับผม ครับกันต้องเล่นนะฮะอันนี้ก็มีกระสุนเจลให้โอ้โหถุงใหญ่เลยมีประแจให้หกเหลี่ยมลาวหมุนนะฮะที่เราขันในกล่องก็ไม่มีอะไรละประมาณกล่องเล็กๆโอเคนะครับผม ก็ตามนี้เนาะเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักก่อนนะฮะเราใส่เนี่ยครับมันแบบเท่มาก <laughs> เป็นแบบ คือเหมือนกับจำลองด้วยแต่น่าจะเล่นได้ดีอยู่ โอเคนะฮะก็ต้องดูขั้วอยู่ข้างหน้าเนาะแล้วก็เสียบเข้าไปอย่างนี้นะฮะเนี่ยมันจะมีร่องเสียบ ครับผมเดี๋ยวค่อยใส่เนาะผมชั่งกันน้ำหนักกัน เพราะว่ามันบางทีมัน นะฮะขยายไปก่อนโอเคนะทำทุกอย่างให้ลูกค้าเห็นนะครับก่อนสั่งซื้อได้ <laughs> เอาไปเล่นได้สูงของขวัญปีใหม่ได้นะฮะใกล้ปีใหม่แล้วครับไม่กี่วันแล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลด้วยนะถ้าซื้อช่วงนี้ นะฮะโอ้มันวางยากหน่อยเป็นจานกลม ประมาณนี้เท่าไหร่ครับ
1029
นะฮะโอ้โหก็ไม่หนักครับเบาๆ <laughs> มันเป็นแนวพลาสติกอยู่ครับ พลาสติกน่าจะเป็นนี่เป็นแนว ABS นะครับไม่น่าจะเป็นไนลอนฮะก็พอใช้ได้ฮะเกรดก็ไม่น่าเกลียดนะฮะ เราถอดลงมาแล้วก็กดตรงนี้นะครับแมกกาซีนกดมาอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวผมก็ใส่ทำการโหลดแมกกาซีนรูดมันจะใส่เยอะนะฮะ นะครับมันก็เยอะมาก นี่ครับโอ้โหเป็นจานใหญ่เลยเหมือนกับรุ่นอะไรนะที่อะไรนะฮะ ที่เป็นใน แมกกาซีนใหญ่นะฮะที่ว่าโหลดได้เยอะครับ เป็นแมกกาซีนอันนี้เต็มที่ผมว่าเข้าสนามได้นะถ้ายิงดี <laughs> เป็นแนว auto ด้วยนะผมว่าเนี่ยใส่ได้เต็มเลยฮะหลายร้อยนัดเยอะมาก เต็มนี่เลยผมให้ดูเลยฮะ เต็มสูบเลยครับ นะครับผมว่าได้เปรียบในนี้นี่แล้วก็ปิดมา โอเคนะครับ จะทำการทดสอบดูสิเราไม่เคยยิงเหมือนกันนะฮะ เพิ่งมาใหม่ผมชอบสไตล์ใหม่ๆเดี๋ยวแบตเตอรี่ใส่ตรงไหนเนี่ยอ๋อตรงนี้โอเค แล้วก็ทำการ จะมีการโหลดกระสุนด้วยนะผม ต้องลองดู นี่ความ เสียบเข้าไป ครับโอเค นี่ ก็ใส่ ถอนนั่งก่อนนะ <laughs> ไม่ค่อยสะดวกนี่ก็แกะมานะครับใส่กระสุนใส่กระสุน <laughs> ผิวถูกแล้วก็นี่แน่ใส่แบตเตอรี่ไม่ใช่ใส่กระสุน จะเป็นไว้ว่ากันนะครับ อายุก็มากแล้วนะไม่ใช่อายุก็น้อยนะฮะก็เลยพูดผิดพูดถูกนะครับจับได้ครับไม่เป็นไรนะครับก็ใส่ให้ถูกเนาะนะฮะ โอเคแบตก้อนเล็กใส่ง่าย ครับนี่ จะลองดูว่ามันจะยิงดีหรือเปล่า ผมลองดูว่ามันโหลดกระสุนได้หรือเปล่าตรงนี้นะฮะกดดูโอ้โหปั่นกระสุนได้ด้วยสุดยอดเดี๋ยวผมลองยิงก่อนนะฮะมันเป็นยังไง โอ้โห auto ด้วย ผมว่ามันน่าเป็น auto นะ นี่ครับจะมีไฟด้วยนะเนี่ยมีหมายเลขด้วย ติ๊ดพร้อมแล้ว บอกว่าแน่พร้อมแล้ว ไม่รู้ว่าเป็น ไอไฟหรือเปล่า นี่กดไง นี่ล็อก safe โอ้โห สุดยอดยิงมันแน่ auto แต่ผมว่าโอเคเด็กๆก็เล่นได้นะฮะ ไม่แรงมากครับนี่ ยิงเลยนะครับผม นี่109.2 120 126.9โอ้โห129โอ้โหถือว่าร้อยกว่านิดหน่อย ถือว่าเจ๋งฮะไม่พูดท่าทำเพลงยิงเลยนะครับนี่ก็กดได้นะฮะดอทก็ใช้ได้จริงนี่ใส่ไฟไว้ละสีเขียวนะครับผมต้องกลางคืนนะแต่มันมองไม่เห็นชัดโอเคนะครับทดสอบยิงเลยนะฮะ นี่ แรงอยู่นะครับผมโอ้โหแรงอยู่ โอ้โหกระจุยกระจายสุดยอดเท่ละมัน เด็กๆเล่นได้เลยครับสบายมากเข้าสนามได้ด้วยเปรียบ ยิงแบบลูกดกด้วยโอเคนะครับก็สนใจทักมานะครับที่ร้านบีกันพะเยาแล้วก็ราคา 2,190 บาทพร้อมชุดพร้อมเล่นนะฮะแล้วก็พร้อม3โปรนะฮะมีโปรให้ด้วยลุ้นรางวัลนะครับจากคูปองนะฮะโอเคนะครับก็สนใจทักทางไลน์ด้านท้ายคลิปได้นะครับโอเคนะครับพบกับคลิปใหม่ๆนะครับติดตามสินค้าใหม่ๆเยอะแยะเลยครับ